ประมวลภาพกิจกรรมเดือนพฤศจิกายน เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2563 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ประเสริฐทองหนูนุ้ย คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมง ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมจังหวัดตรัง ร่วมจัดนิทรรศการเรื่องผลงานหอยนางรมจากโรงเพาะฟักสู่เกษตรกร และเรื่องการเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่นแบบอินทรีย์ เพื่อสร้างอาชีพเสริมให้กับชุมชนฝั่งจังหวัดตรัง และร่วมประชุมรายงานความก้าวหน้าของศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมจังหวัดตรัง ต่อท่านอลงกรณ์พลบุตร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประธานคณะกรรมการบริหารศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมแห่งชาติ ณ คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2563 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประภาศรี ศรีชัย ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา เข้าร่วมพิธีเปิดตัวโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ 1 ตำบล 1 มหาวิทยาลัย และมอบนโยบายและแนวทางการขับเคลื่อนโครงการ โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ณ ห้องแกรนด์ไดมอนด์บอลลูม อาคารศูนย์ประชุม Impact Forum เมืองทองธานี คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี สาขาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน จัดหลักสูตรอยากเป็นยูทูบเบอร์สำหรับเกษตรออนไลน์ต้องทำไง จากการคัดเลือกพิจารณาหลักสูตรประกาศนียบัตรนอนดีกรี กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ซึ่งได้เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไป ผู้ประกอบอาชีพอิสระ วิสาหกิจชุมชน องค์กรรัฐบาล และเอกชน เข้าร่วมฝึกทักษะเบื้องต้น ตลอดจนการใช้ช่องทางยูทูบเบอร์เป็นช่องทางการหารายได้ของเกษตรกรยุคดิจิตอล ณ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มทร.ศรีวิชัย ระหว่างวันที่ 4-7 พฤศจิกายน 2563 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ประภัชกร อารีกุล พร้อมด้วยนักศึกษาหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี เข้าศึกษาดูงานในหน่วยงานภาคราชการและเอกชน การศึกษาดูงานในครั้งนี้ นักศึกษาได้เรียนรู้และเข้าใจในลักษณะนำเทคโนโลยีพลังงานที่ทันสมัย ในการประยุกต์ใช้งานได้จริงในภาคอุตสาหกรรม การจัดการพลังงานในภาคธุรกิจเอกชน รวมถึงวิวัฒนาการสู่ยุค Energy 4.0 ของประเทศในอนาคตต่อไป ระหว่างวันที่ 5-6 พฤศจิกายน 2563 นายกสภานักศึกษาและนายกองค์การนักศึกษามทร.ศรีวิชัย เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เรื่องนวัตกรรมเพื่อสังคมไทย บทบาทของผู้นำเยาวชนยุคใหม่ สู่คนไทยมีดี สถาบันพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย จังหวัดปทุมธานี โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พิเศษ อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2563 คณะสัตวแพทยศาสตร์มทรศรีวิชัย ร่วมกับมหาลัยแพะนานาชาติกระบี่ศรีผ่องฟาร์ม และสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ต้อนรับศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เนื่องในโอกาสตรวจเยี่ยมมหาลัยแพะนานาชาติกระบี่ ณ ศรีผ่องฟาร์ม บ้านน้ำจาน ตำบลกระบี่น้อย อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่